ครับ
สวัสดีครับผมพลอยเงินอาศึกมวยไทยครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ2 วัน 3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อาศึกมวยไทยครับ
อยู่ที่
จังหวัดนครราชสีมา
ก็อยู่ที่โคราชอะเนาะและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นกู้เป้าซ้อมละมั่ง
ก็มีปราบเสรีเสือภูมิครับแล้วก็
ก็เพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ 14 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
ประมาณ157
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอไก่ฟ้าเคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยและได้ทันดูอย่างเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง เขามวยอะไรอ่ะ
มวยฝีมือ
วันนี้มาเจอเขาเนาะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็เดี๋ยวรอดูบนเวที
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปแล้วไปแก้ไขวุฒิคู่เวทีเนาะแต่ไฟนี้เรามาแทน
ครับ
รู้ตัวเมื่อวัน
ก็รู้ตัว3 วัน
ก็เมื่อวันเสาร์ใช่ไหมแล้วเรามีรายการอยู่วันที่
วันที่ 9
9ก็เลยดึงเรามาวันนี้เลยก็ไม่ไรก็พร้อมอยู่แล้วเนาะ
ครับ
แล้วเมื่อวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่43 กิโล
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไง
ก็พอดีครับ
มาพอดีเลยมาสบายเลยและล่าสุดเราต่อยไหนไว้
ต่อยที่รถสวยจ่าเจตครับ
ที่โคราชอะเหรอ
ครับ
อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยต่อย
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนมา
อ๋อชนะคะแนนมาวันนี้เลยต้องมาเจอไก่ฟ้านี่เนาะ
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาชนะก็ได้ไหม
ได้
มั่นใจเลย
ครับ
ไฟนี้ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ก็คุมนิดหน่อย
กี่กิโลได้
ประมาณ2 กิโล
2 กิโลต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเรา
ประมาณ50 ไฟต์ครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
เด็กโคราชอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนถึงจะมาแทนแต่มีรายการอยู่วันที่9นะพร้อมเอาชนะกลับบ้านด้วยอ่ะขอให้โชคดีตั้งครับ
ครับ ครับ